โอ้ยดูสิส่องแดดแล้วคือแบบเป็นไงสวยแต่คืออะไรก็คือไปถ่ายรูปบัตรประชาชน สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เป็นวันที่ต้องแบบว่าไปต่อบัตรประชาชน ในรอบกี่ปีแกก็บวกกันเอาเองนะคะ <laughs> ก็ปีนี้นะคะวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เนี่ยอีฉันก็อายุครบ สี่สิบ ปีแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นวันครบรอบที่จะต้องไปต่อบัตรประชาชนนะคะ ซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ทำวันนี้ไหม <laughs> แต่ว่าก็จะมาแบบแต่งหน้าไปทำบัตรประชาชนกัน ไม่มีอะไรมากก็แต่งลุคแบบปกติ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คือลงสกินแคร์และกันแดดแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อมาก็คือจะลงเป็นครีมตัวนี้ค่ะ ของ เค โอ ดี พี เพิ่งได้มาจ้ะ เป็น Protective Fortifying Cream ก็คือเขาบอกว่ามันเอาไว้ทาลงก่อนที่จะแต่งหน้า ช่วยเตรียมผิวให้พร้อมก่อนที่จะแต่งหน้า มีไม้มาพร้อมกับไม้ตัดจ้ะ ตักออกมาประมาณประมาณหนึ่งนี้ เราก็จะใช้แปรงใหม่ที่เราเพิ่งได้มานะจ๊ะ ปาดไปเลยจ้ะ โอ้ย ลง แบบพวก สกินคงสกินแคร์รองพื้นคือดี หลักสิบ ราคาหลักสิบเท่านั้น เออ ทำให้หน้าชุ่มฉ่ำขึ้นมากเลย <laughs> ดูหน้าแบบมีความวาววับ รู้เลยว่า finish ผิวจะต้องแบบดีแน่นอน อ๋อ ที่เห็นไฟข้างหลังนี่ก็คือ ปกติแล้วจะนั่งหันหน้าไปทางโน้นไง <laughs> แต่อันนี้คือแบบแสงเข้ามาทางแบบหน้าต่างประตูอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเออมานั่งแต่งตรงนี้ดีกว่าสวยกว่า เดี๋ยววันนี้รองพื้นปิ่นจะใช้เป็นสองตัวนี้ก็แล้วกันนะคะ ในลังโคมกับเบอร์เบอรี่ผสมกันนะจ๊ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้ความแบบติดทนแต่ว่ามันก็คือแบบ matte matte มาก <laughs> matte ไปสำหรับปิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นจะเอามาผสมกับเบอร์เบอรี่ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรอะ Ultimate Glow นะคะ คือแบบ matte ผสม glow มันจะเป็นอะไรที่พอดีมาก ผิวสวย อะ อย่างละหนึ่งปั๊ม จัดไป อืม หนึ่งปั๊ม แล้วเราก็ใช้อีกแปรงหนึ่งนะจ๊ะ เพราะว่าเราซื้อมาสอง <laughs> ผสม ผสมพวกนางให้เข้ากัน เห็นไหม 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 แล้วก็ปาดจ้ะ แปรงนี้มันดีอ่ะ ถึงว่าทำไมแบบ เห็นช่างแต่งหน้าเกาหลีชอบใช้กัน ก็มีช่างแต่งหน้าไทยบางคนใช้ด้วยนะ เป็นเทคนิคส่วนตัวของเขา ซึ่งมันทำให้รองพื้นนะปาดออกมาแล้วแบบเรียบกลืนไปกับผิวไปเลยเว้ย แล้วแปรงมันก็จะมีความแบบเด้งๆอ่ะ แบบ เออดี นี่ก็ใช้ฟองน้ำกดๆนิดหน่อย ลบรอยเส้นแปรง คือแปรงมันก็ทำให้รองพื้นนะมันเนียบ มันเนียบเว้ย <laughs> มันเรียบเนียนไปกับผิวก็จริงนะคะ แต่ว่ามันก็ยังเหลือแบบเป็นเส้นๆอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ฟองน้ำกดๆนิดหน่อย เห็นไหม finish ผิวที่ได้มันก็จะแบบ อิ่มฉ่ำเราต้องทำเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จองคิวออนไลน์ <laughs> เพราะว่าคิวออนไลน์ตอนนี้ก็คือแบบเต็มสองอาทิตย์ยาวคืออะไรวะ กดไปวันไหนก็คือเต็มตลอดก็เลยแบบอ่ะกูไปเสี่ยงหน้าแบบเสี่ยงหน้างานเอาก็แล้วกัน วันนี้เราไม่ได้ลง conceal ปรับสีผิวกระของเรานะคะ แต่ว่าเราจะกลบมันไปเลย เพราะว่าไม่เป็นไร ถ่ายบัตรประชาชนก็คือไกลๆไง มันก็ต้องไม่มองมองไม่ค่อยเห็นความหนานั้นอ๋อวันนี้ใช้เป็นของ Hourglass ปกปิดดี แต่ไม่เหมาะกับการใช้ใต้ตาจริงๆ มัน มันตกล่อง คือด้วยความที่เนื้อเขาหนา มันก็มันเหมาะกับการแบบว่าปกปิดในที่กว้างๆ แต่มันไม่เหมาะกับใต้ตา แต่ว่าก็ใช้ไปเพราะอย่างที่บอกคือถ่ายไกลมองไม่เห็นอยู่แล้ว นี่ นี่เห็นไหมกระหายไปละ เหมาะกับการปกปิดรอยดำรอยสิวอะไรพวกเนี้ย เออดี เพราะว่าเนื้อเขาจะแน่นตึ๊บไปกับผิวไปเลย นี่เห็นไหม เออ เออ บรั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 บเอาละงานผิวต่อไปที่ฉันจะใช้ ก็จะมีสองตัวนี้นะจ๊ะ ก็คือจะเป็นแป้งของศรีจันทร์อันหนึ่ง แล้วก็ของ Charlotte Tilbury Magic Powder อันหนึ่งจ้า คือปิ่นจะใช้อย่างละหน่อยมาผสมกัน เพราะว่าถ้าใช้อันนี้อย่างเดียวนะหน้ามันจะวาวแล้วผิวมันจะแบบมันจะ translucent จนเห็นรอยกระที่เรากดไปเมื่อกี้เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้ว ตรงรอยกระเนี่ย ปิ่นจะปกปิดด้วยศรีจันทร์ก่อน โปะเข้าไปปุ๊บมันก็จะแบบเป็นการเซตรองพื้นและ conceal เมื่อกี้ให้มันแห้ง เห็นไหม แล้วมันก็จะแบบไม่โผล่ออกมา แต่ถ้าใช้แป้ง translucent อะสำหรับคนที่ปกปิดรอยกระรอยจุดด่างดำไปแล้วอะแม่งสว่างขึ้นมาเฉยเลย เพราะว่ามันมีหน้าที่กระจายแสงอะไรอย่างงี้ไง ไอ้ที่เราแบบปกปิดไปก่อนนั่นนี่ก็คือแบบโบ้งไงศูนย์ เสร็จปุ๊บค่อยมาวนๆตรงบริเวณที่มันไม่มีจุดด่างดำด้วย Charlotte Tilbury Magic Powder แล้วมันจะทำให้หน้าแบบสวยฉ่ำมาก ก็อันนี้ก็จะใช้ที่มันติดติดฝาๆเนี่ยแหละ เอาแป้งจุ่มๆวนๆ คือแป้งอันเนี้ยทำให้ผิวสวยนะ แต่แบบกลิ่นแย่มาก กลิ่นแบบอะไรวะ กลิ่นเคมี กลิ่นยายา ดูว่ามันหมดอายุวะ แอบงง เนี่ยเห็นไหมหน้าก็จะวาวเหมือนเดิม ใช้แค่แต่น้อยพอค่ะ แบบ เนี่ยแค่ติดฝามาแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ได้นานเนี่ย จะสังเกตได้ว่าปิ่นจะไม่แบบไปปัดโดนตรงกระนะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วอะมันจะทำให้กระแบบดูเข้มขึ้นมาเลย งง เอาละต่อไปงานคิ้ว งานคิ้วในวันนี้ก็เหมือนเดิม แน่จะเซ็ตคิ้วด้วย เอ้ย อย่าชนกล้องแม่ ด้วย for you to brow curve มันอ่านว่า brow หรือ bro ก็ไม่รู้ อ่านว่า brow แล้วกัน brow คิ้ว อ่า ปัดให้คิ้วแบบตั้งๆ ดุ้งๆ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ สำหรับคนที่มีคิ้วเยอะแบบดิฉันนั้น การเขียนคิ้วให้เข้มขึ้นไปอีกมัน มันจะดูแบบ <laughs> ดุไปไหน ปัดคิ้วตั้งๆ หลายคนบอกว่าเอ้ยมันก็ดูดุไม่นะ คือแบบมัน มันดูจัดระเบียบมากกว่า เออ ฉันไม่ได้มองว่ามันเหมือนแบบคน อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าฉันนะไปเขียนคิ้วให้มัน ยิ่งดำขึ้นไปอีกอ่ะ มันจะดูแบบเหมือนคนโกรธโลกอ่ะ <laughs> โกรธทุกสิ่งทุกอย่างโลกนี้ เนี่ยปัดไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวตอนไอ้แหว่งๆตรงเนี้ยคืออย่าเพิ่งเติม ถ้าเกิดว่าไปเติมตอนเนี้ยเนี่ยมันจะเลอะเทอะ ปล่อยให้ตัวเจลมันแห้งไปก่อน เรามาแต่งตากันก่อนดีกว่า ในส่วนของตาวันนี้เราจะใช้สอง palette ก็คือจะเป็น palette ของ Melinda Glitter Shot Shadow นะคะ กับอีกอันนึงเป็นของ Merrezca Eye Color Palette นะคะ สีอันนี้สีศูนย์สอง ส่วนของ Merrezca นี้เป็นสี ถ้าจำไม่ผิดคือศูนย์หนึ่ง เราก็จะใช้สีนี้นะจ๊ะ ไปรอบๆเลย เห็นไหม ทำให้สีตาสวย แต่งอ่อนๆไปมันก็ดูสุภาพ แต่ถ่ายบัตรออกมาก็คือไม่เห็นหรอก แต่ก็แต่งไปก่อน ดีกว่าไม่แต่งเลย แล้วก็ทาตรงบริเวณใต้ตาล่างด้วย แต่งในโทนนี้นั้นก็ออกแนวแบบส้มๆ ตามสมัยนิยม ใช้แปรงสะอาดสะอาดพุ่มๆแบบนี้นะนะคะ เกลี่ยให้นางแบบเออไปถึงแบบใต้โค้งใต้คิ้วอะไรพวกนี้ด้วย แล้วเราก็ใช้สีนี้ เป็นสีที่เข้มขึ้นมานะฮะ ทาบริเวณ รอยพับตาล่าง คือแบบเอาจริงๆนะ มันเป็นสีเบสิกที่ทุกคนอาจจะแบบ แต่งกันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันอะ ก็คือไปถ่ายบัตรประชาชนมันก็ต้องประมาณนั้นไหมวะ มันจะไปกรีดตาแบบสีรุ้งแต่งแบบเป็นพรายมัน มันก็ไม่ได้ถูกไหมเออ เพราะว่ามันก็ต้องแบบอยู่กับเราไปอีกตั้งหลายปีอะบัตรประชาชน แล้วทีนี้เราก็จะขอยืมสีน้ำตาลจาก palette ของ Merrezca มานะจ๊ะ ซึ่งเราก็จะใช้เป็นสีนี้กับสีนี้ผสมกัน เริ่ม ทาตรงบริเวณหัวตาด้วยหน่อยนึง ว่าเราเป็นคนตาห่าง เราต้องการที่จะให้ตามันชิดเข้ามาแบบนี้ แล้วก็เกลี่ยให้มันนัวๆค่ะ ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บก็ใช้สีน้ำตาลตัวเดิมนะคะ แตะไล่ตรงบริเวณตาล่างนี่ ขอบตาล่างนี่ ดูมีอะไรขึ้นมา ทีนี้ก็ใช้แปรงพุ่มๆเกลี่ยเบนตรงขอบๆให้มันแบบฟุ้งๆหน่อยจ้ะ คือถ้าอยากแต่งแบบให้มันเป็นธรรมชาติอะมันก็จะต้องแบบว่าคอยมีแปรงพุ่มๆแบบเนี้ยเกลี่ยตรงขอบให้มันแบบดูฟุ้งๆอะมันก็จะดูแบบเป็นสีที่ ไม่ได้จงใจสร้างขึ้นมาให้มันเป็นชั้นอะเออถ้าเป็นชั้นๆนะมันก็จะดูแบบก็จะดูไม่สวยอะเหมือนตอนที่เรา ระบายสีส่งงานศิลปะอาจารย์อะ feel ประมาณนั้น ใช้ glitter glitter สีไหนดีสีนี้ก็แล้วกัน ในการทาขนตานะจ๊ะ ใน palette มันดูแบบส้มแบบ ทองทองอะถ้าออกมามันก็คือแบบ สี rose gold อะ สวยอะ palette เนี้ยคือแบบวิงตาแตกมากดูดิ โอ้โห กล้องแตกแน่นอนเอาล่ะแล้วเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะใช้ ตรงนี้ ทาตรงบริเวณขอบตาล่างนี้ ตาแบบวิบวับมากจิกกล้องแตกที่สุดอ่ะแล้วก็ใช้ ตัวนี้นะจ๊ะ ทาตรง กลางเปลือกตาแบบนี้ เห็นไหมมันก็จะมีความแบบ วิงวับวิงวับเอ้นี่ไปชักงงแล้วเนี่ยว่าไปถ่ายบัตรประชาชนหรือว่าไปคาบาเร่อืม วิงตาแตกที่สุดงานนี้ว้ายกี่โมงเราดูก่อนว้ายเจ็ดโมงครึ่งแล้วต้องรีบแล้วล่ะอ่ะต่อมาทำ dolly eye ง่ายๆกรีดอายไลเนอร์สีน้ำตาล เขียน inline ก่อน ก็คือมองไม่เห็นเลย <laughs> ไม่น่าพยายามเออใช้ตัวใหม่ของ Mistine ตัวนี้ รุ่น Black แต่ว่าเป็นแบบแท่ง ก็จะดีกว่ารุ่นนี้ตรงที่ว่ารุ่นเนี้ยพู่กันอะพอเขียนไปปุ๊บอ้าวหมึกหมดก็ต้องมาจุ่มใหม่แล้วตัวขนแปรงอะคือมันก็แบบอ่อนอะ มัน control ยากอะใช้แบบนี้ดีกว่าคือแบบมันลากได้ยาว แล้วตัวปลายพู่กันก็คือบางมากแหลมมากดูสิมันเขียนขอบตาได้ ขอเติมเจลเอ่อ inline ซะหน่อยดีกว่าเมื่อกี้สีน้ำตาลเขียนไปก็คือแบบแทบไม่เห็นเลยอ๋ออันนี้ใช้เป็นของ โอ ดี บี โอ นะจ๊ะ โอ ดี บี โอ Gel Pencil Liner ตาแดงแล้วต่อมาก็ดัดขนตาดัดขนตา แล้วก็มาสคาร่าที่จะใช้ในวันนี้นะจ๊ะ จะใช้เป็นของนี้จ้ะ Cosmo Pop นะจ๊ะ Super Curl Volume ว้ายชอบตรงที่ว่ามันล้างออกง่าย มันเป็นใยๆ มันเป็นใยไฟเบอร์ แล้วช่วยต่อขนตาแล้วทำให้ขนตาดูหนาฟูขึ้นด้วย คือถ้าใครจะไปต่อบัตรประชาชน เอามาแต่งหน้าแบบอีฉันเนี่ยก็ควรจะ ตื่นสักประมาณตีห้า แต่อันนี้คืออะไร ตื่นหกโมงครึ่ง แล้วก็จะมาแต่งหน้านี่ก็เจ็ดโมงแล้ว มันก็เป็นงานเผาหน่อยๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวแกล้งทำบัตรประชาชนหายแล้วไปทำใหม่ ล้อเล่น ล้อเล่น โอเค งานตาวิ่งวับแผลบแผลว ต่อไปงานแก้ม งานแก้มวันนี้จะใช้เป็นของ Burberry Essential Glow Palette นะจ๊ะ ซึ่งข้างในนี้ก็คือจะเป็นแบบนี้ เราจะใช้สีนี้จ้ะ จัดไป แล้วคืออะไรรู้ไหม ฉันลืม contour จะไปก่อน จะไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำ อ่ะ ว่าเดี๋ยวก็ทำเลย อ่ะ ใช้เป็น Novo เจ็ดสิบกว่าบาทเท่านั้นแหละ ได้ ไปถ่ายบัตรประชาชนเดี๋ยวหน้าแบน บีบหน้าให้แคบลง มาปัดแก้มต่อ ต้องการความนัว เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นของ Laura Mercier นะคะ อะไร Face Illuminator นะคะ สี Indiscretion ใช่ป่ะ Indiscretion ช่างมันเถอะ นี่ออกมาก็จะเป็นแบบประมาณนี้ โอ้ย นม ปุ๊บปุ๊บ แล้วเราก็ปัดไป แบบมันจะเป็น Illuminator อะ แบบไม่เชิงว่าเป็นไฮไลท์อะ มันก็จะแบบมีความนัว เห็นไหม มีความนัวแบบ ไม่ได้เอะอะมาเทิง ก็ อะไรแบบนี้ เห็นไหม มันจะมีความแบบนัวนัวแบบ อุ๊ย หน้าพุ่งแบบงงๆ อะไรอย่างงี้ เห็นไหมจ๊ะ จมูกฉันเป็นสันมาแล้ว สวย ต่อไปเป็นปากมันจะจะเสร็จแล้ว กี่โมงแล้ว ว้าย สี่สิบสี่แล้ว ฉันต้องรีบแล้ว จะใช้เป็นสีเดิมๆ ที่เราชอบใช้ ซึ่งนั่นก็คือ แพท แมคกรา สี หนึ่งเก้าเก้าห้า ดิฉันก็ปาดลงแบบ ลงหลุมนี้มาเลย เป็นสีนูดที่ สวยอะ เหมาะกับคนโทนผิวแบบติดไปชมพูแบบดิฉัน คือ ถ้าคนผิวเหลืองมาทา undertone เหลืองมาทา มันอาจจะทำให้หน้าดูแบบหมองๆได้นะ เสร็จปุ๊บก็ใช้แปรงพุ่มนี้เกลี่ย อืม สวย แต่ว่าปากยังซีดอยู่ก็เดี๋ยวจะใช้เป็น Oriental Princess Satin Matte Satin Matte สี Gooseberry ออกนานแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าจะยังมีขายอยู่ไหม แต่ชอบสีนี้มาก แต่เอาจริงๆ เดี๋ยว Oriental Princess เขาก็repackage ใหม่ แต่สีเดิม ออกมาขายเรื่อยๆแหละ เพราะนั้นสีนี้มันจะไม่ห่างหายไปไหนค่ะนะก็จะทำให้ปากแบบดูมีอะไรขึ้นมาเออโอเค ควรเสร็จควรเสร็จได้แล้ว ต่อไปก็เป็นการฉีด setting spray ตัวนี้จะล็อกทุกอย่างก็จะใช้เป็นของ Charlotte Tilbury Airbrush Flawless ตัวเดิม ทำให้แบบเครื่องสำอางติดทน หอม ชุ่มชื่นหัวใจ โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปทำผมก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันจ้า แพมเสร็จแล้วนะคะ finish look ของเรา โอ้ยดูสิส่องแดดแล้วคือแบบเป็นไง สวย แต่คืออะไรก็คือไปถ่ายรูปบัตรประชาชน <laughs> ไม่ต้องไปส่องแดดไหมอะ เข้ามาในร่ม ก็จะ feel ประมาณนี้นะคะ ชีวิตประจำวันแต่งแบบเนี้ยน้อยมาก <laughs> เพราะว่าไปทำงานตอนเช้าก็คือไม่ทัน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยว ขั้นตอนการทำบัตรประชาชนเนาะก็คงจะเป็นปกติแหละ เดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะคะ ว่าถ่ายออกมาแล้วจะเป็นยังไง ถ้าได้ถ่ายนะ โอเคแล้วเจอกันจ้า